อู้ครับท่านผู้ชมครับตกใจหมดครับ อุ้ย เห็นไหมครับท่านผู้ชมครับ อู้ครับท่านผู้ชมครับ สวัสดีครับท่านผู้ชมที่เคารพรักครับ มื้อนี้เนาะครับเนาะผมก็ได้เดินทางครับมาวัดป่า แห่งหนึ่งครับ ที่จังหวัดศรีสะเกษครับท่านผู้ชมครับ ครับเขามาปั๊บก็ ตกใจแล้วครับท่านผู้ชมครับ โอ้ยครับท่านผู้ชมครับมาขึ้นมาหลายนะครับท่านผู้ชมครับ มาเยอะจริงๆครับท่านผู้ชมครับ ขนหัวลุกครับอุ้ยครับเอาแล้วครับ หมาตัวนั้นคือขาสี่ไปทางหน้าทางสันโน้ครับ ครับสำหรับแนวทางมื้อนี้เนาะครับเนาะที่วัดป่าแห่งนี้ครับท่านผู้ชมครับ มาปรับกับพอจีวรครับ มีแต่จีวร แต่ว่าไม่มีพระสักรูปครับท่านผู้ชมครับอุ้ย ครับนี่เป็นจีวรของพระนะครับเนาะ หรือว่าสถานที่นี้เป็นสุสาน สำหรับพระที่มรณภาพนะครับเนาะ แต่ผมก็ไม่รู้เหมือนกันครับตามมาเรื่อยๆนะครับเนาะตามมาเรื่อยๆครับท่านผู้ชมครับ สถานที่แห่งนี้ เป็นสถานที่ศักดิ์สิทธิ์ครับท่านผู้ชมครับ จีวรคือมหอยตรงเต้งตรงเตียงอยู่ พูนครับบนต้นไม้ครับอืม แปลกครับท่านผู้ชมครับ ผมเข้ามาวัดป่าเธอนี่ผมก็งงๆครับท่านผู้ชมครับงงจริงๆหรือว่าเป็นวิญญาณพระที่ว่า อ่า ได้มรณภาพไปแล้วหรือยังไงครับท่านผู้ชมครับ ผมก็ จะสิสอบถามเลยครับมีแต่หมาเนาะครับเนาะมีแต่หมา เดิน ดูรอบๆนะครับเนาะท่านผู้ชมครับ เดินดูรอบๆครับโอ้ครับท่านผู้ชมครับเป็นวัดป่าอีกนะครับเนาะ อู้ครับท่านผู้ชมครับตกใจหมดครับ อุ้ย ผมนึกว่าเป็นพระ อ่าเพิ่นอันนี้เนาะครับเนาะ บอกไปเลยครับ เห็นไหมครับท่านผู้ชมครับ อู้ครับท่านผู้ชมครับ โอ้ยตกใจหมดครับท่านผู้ชมครับตกใจหมดอู้ เอียงเนาะนี่เนาะครับ หรือว่า เป็นเคล็ดลับ มองนี่บ่ครับที่ว่าพระเพิ่น บอกว่ามีโยมมาขอโชคขอลาภอยู่นี่ครับ ที่ว่าเพิ่นให้สามตัวตรงๆครับอุ้ย ครับสงสัยนะครับท่านผู้ชมครับอืม ถอยถอยครับท่านผู้ชมครับถอยถอย หมากับเฮาพ่อหมาเนาะครับเนาะอู้สาธุสาธุ มื้อนี้ลูกบ่ได้มาลบหลู่เด้อลูกบ่ได้มารบกวนแต่อย่างใด ลูกมาวันนี้เพื่อที่จะมาขอโชคขอลาภ ขอให้อ่ะเราวิญญาณนะครับเนาะ ผมคิดว่าเป็นเราวิญญาณของพระที่มรณภาพ ที่วัดป่าแห่งนี้ครับยังสิงสถิตอยู่ณที่นี้ครับ กับบริมาลบหลู่ ลูกมาเพื่อที่จะขอโชคขอลาภ กับขอ ให้เปิด ทางเปิดโชคเปิดลาภเนี่ยเด้อสาธุสาธุครับ ให้วิญญาณครับที่ว่าเป็นพระมรณภาพนะครับเนาะ ให้เพิ่นเปิดโชคเปิดลาภไหมครับท่านผู้ชมครับสาธุสาธุอุ้ย ตกใจไหมครับท่านผู้ชมครับ ผมนึกว่าพระแขวนนะครับ เอาละครับท่านผู้ชมครับก่อนสิไปขอโชคขอลาภครับผมก็สิพาท่านผู้ชมแล้วเนาะไปกราบ พระพุทธรูปนะครับเนาะโอ้ครับพระพุทธรูปครับท่านผู้ชมครับตามมาครับ ไปกราบพระพุทธรูปกันนะครับเนาะท่านผู้ชมครับ นี่แหละครับท่านผู้ชมครับ ก่อน สิมาขอโชคขอลาภนะครับเนาะ ชาวบ้านก็บอกว่าให้มาไหว้พระครับ ซึ่งพระพุทธรูป เป็นคล้ายๆพระสีสีเงินนะครับเนาะ จะว่าสีทองก็ไม่ใช่ครับ มากราบครับสาธุสาธุ มื้อนี้ ลูกได้เข้ามาวัดการได้มาเพิงบารมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์เด้อสาธุขอให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ ที่อยู่บริเวณวัดแห่งนี้ จงเปิดโชคเปิดลาภสามตัวตรงๆด้วยเถิดสาธุสาธุครับ ตามมาขอสิ่งศักดิ์สิทธิ์นำกันนะครับเนาะก่อนสิไปขอโชคขอลาภครับท่านผู้ชมครับ ครับท่านผู้ชมครับนี่ก็เป็นพระพุทธรูปนะครับเนาะ ซึ่งชาวบ้านก็สิขอโชคขอลาภก็ต้องมากราบก่อนนะครับ เพื่อเป็นสิริมงคล และก็เพื่อที่จะอาศัยบารมี ของสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะครับเนาะ ทุกสิ่งทุกอย่างก็เป็นความเชื่อแต่ละบุคคลนะครับเนาะ แต่ผมมีความเชื่อว่าถ้าได้มาสักการะกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์จะมีโชคมีลาภครับท่านผู้ชมครับ ตามมานำกันนะครับเนาะสาธุเด้อสาธุ มื้อนี้ลูกเขามาแล้วก็ขอให้มีโชคมีลาภเด้อ ลูกก็สิได้นำโชคนำลาภไปฝากพุทธศาสนิกชนแล้วก็ เอฟ ซี ที่ กำลังรับชมนะครับเนาะ สาธุสาธุปู่ ครับท่านผู้ชมครับ เอาละครับท่านผู้ชมครับผมเห็นเอียงป๊อปป๊อปแวบๆครับอยู่ตรงบริเวณวัดร้างครับท่านผู้ชมครับ กุฏิคือห่างครับท่านผู้ชมครับ เป็นกุฏิร้างจริงๆนะครับเนาะ เอียงเนาะอยู่ข้างในครับท่านผู้ชมครับ ป๊อปป๊อปแวบๆครับ กาขึ้นไปเนาะครับบอกกาครับเนาะ ผมก็สิได้กราบขออ่อนวอนนะครับ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่อยู่บริเวณ บ่มีพระอยู่จักองค์ครับท่านผู้ชมครับไม่มีพระอยู่สักองค์ มันไปแล้วเนาะโอ้ โอ้เป็นหมาครับพี่น้อง ไปโน่นไปโน่น โอ้ยเป็นแบบครับท่านผู้ชมครับ ท่านผู้ชมครับโอ้ครับมีแต่หมานะครับเนาะ หมาเยอะจริงๆครับท่านผู้ชมครับอุ้ย ผมว่ากุฏิห่างครับว่าแต่มีพระครับพอแอนครับมีแต่หมาครับเอาละครับท่านผู้ชมครับผมก็เลยเดินทางมาอีกจุดหนึ่งนะครับเนาะ จุดนี้เป็นอีกจุดหนึ่งของวัดป่าครับท่านผู้ชมครับ อู้เมื่อกี้ครับ เข้าไปที่ศาลาร้างครับตกใจหมดครับ โอ้ย บ่มีพระอยู่แม้แต่องค์เดียวครับท่านผู้ชมครับ โอ้ยมีแต่หมาเนาะครับเนาะมีแต่สุนัขเต็มเลยครับท่านผู้ชมครับ สงสัยเป็นสุนัขจรจัดนะครับเนาะ ซึ่งได้มาอาศัยอยู่ วัดป่าแห่งนี้ครับท่านผู้ชมครับสาธุสาธุ ครับนี่แหละครับตรงนี้ครับเป็น สถานที่ศักดิ์สิทธิ์ครับท่านผู้ชมครับที่วัดป่าแห่งนี้นะครับเนาะ ซึ่งพุทธศาสนิกชนหรือว่าญาติโยมครับเพิ่นก็ได้มาขอโชคขอลาภอยู่ตรงนี้นะครับ สาธุเด้อสาธุมื้อนี้ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายครับที่อยู่บริเวณณสถานที่แห่งนี้ มื้อนี้ลูกเข้ามา เพื่อที่จะขอโชคขอลาภ ก็ขอให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่อยู่บริเวณวัดป่า ว่าสิเป็นวิญญาณพระที่วัดป่านะครับเนาะที่สิงสถิตที่แห่งนี้ ก็ขอ ให้โชคให้ลาภ เพื่อที่จะนำเอาไปฝากท่านผู้ชม สาธุสาธุครับเอาละครับท่านผู้ชมครับเว้ามาปรับลมกับพัดว่อยๆเช่นเคยครับท่านผู้ชมครับ สาธุสาธุครับ หรือว่าวิญญาณของพระวัดป่าครับ เพิ่นรับรู้เนาะครับเนาะ เอาละครับท่านผู้ชมครับ ผมก็จะได้ทำการนะครับเนาะ ขอโชคขอลาภ อยู่ณสถานที่แห่งนี้ครับท่านผู้ชมครับ ซึ่งชาวบ้านเชื่อกันเหลือเกินครับว่า เป็นศาลศักดิ์สิทธิ์เป็นศาลที่ว่า มี วิญญาณพระนะครับเนาะสิงสถิตอยู่นี่ครับท่านผู้ชมครับ โอ้โห เอียงเนาะครับ ตัวเอียงครับ อันตรายนะครับท่านผู้ชมครับนะครับเนาะ เอาละครับ แสดงว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์ ผมรู้สึกว่า สิ่งสถิตอยู่นี่ดีครับท่านผู้ชมครับ สาธุสาธุ ครับท่านผู้ชมครับ เอาละครับท่านผู้ชมครับผมสีทำการ ขอโชคขอลาภ ที่ศาลแห่งนี้เลยนะครับเนาะ ก็ขอ วิญญาณ ทุกวิญญาณว่าจะเป็นวิญญาณพระที่สิงสถิตอยู่วัดป่าแห่งนี้นะครับเนาะ จงดลบันดาลครับไปสิงเจ้าหน้าที่ ที่ว่าอยู่กองสลาก โดยเฉพาะเจ้าหน้าที่ คนที่หมุนเลขสัญจร งวดประจำวันที่หนึ่งเดือนสิบสอง ปีหกเจ็ดครับ ให้ไปเข้าสิงและให้เจ้าหน้าที่ หมุนเลขที่อยู่กองสลากให้มาตกอยู่ในบาทวัดป่าแห่งนี้ สามตัวตรงๆด้วยเถิด ถ้าหากว่าวิญญาณ ของพระที่มรณภาพที่วัดป่าแห่งนี้นะครับเนาะ คันสิให้โชคให้ลาภตัวใด ก็จงยิบโชคยิบลาภใส่มือลูกสามตัวแล้วก็สองตัวสาธุสาธุ มาลุ้นกันครับว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์ โดยเฉพาะวิญญาณ ของพระที่มรณภาพอยู่ตรงนี้นะครับเนาะ ของพระที่สิงสถิตอยู่ณศาลนี้เพื่อสิให้ไปเลยครับมาลุ้นกันครับท่านผู้ชมครับ ครับท่านผู้ชมที่เคารพครับ บัดนี้ก็ได้เวลาเนาะครับเนาะ ขอให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ครับ โดยเฉพาะวิญญาณ ของพระวัดป่าที่มรณภาพ สืบสืบต่อกันมาหลายๆวิญญาณ บัดนี้ลูกขอเป็นเลขสามตัว ถ้าหากว่าสิให้ตัวใดจงหยิบโชคหยิบลาภใส่มือลูก ใส่มือหลานใส่มือญาติใส่มือโยมเด้อสาธุสาธุครับ เอาแล้วครับท่านผู้ชมครับตัวแรกนะครับเนาะตัวแรกครับท่านผู้ชมครับ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ครับ เพื่อนไทยนะครับท่านผู้ชมครับตัวแรกครับ เป็นเลขสามครับท่านผู้ชมครับเป็นเลขสามสาธุสาธุ ครับท่านผู้ชมครับต่อไปเป็นตัวที่สองครับเนาะ สาธุเด้อสาธุคันแมนลูกงวดนี้ถือ สามตัวตรงๆลูกสิมาทำบุญ อุทิศส่วนกุศลให้กับวิญญาณ ของพระที่ มรณภาพไปแล้วและที่สิงสถิตอยู่ณศาลาแห่งนี้ สาธุสาธุ เอาละครับท่านผู้ชมครับ ต่อไป เป็นตัวที่สองครับท่านผู้ชมครับเป็นตัวที่สอง เหมือนกันครับเนาะ ว่าวิญญาณของพระที่อยู่วัดป่าครับเพื่อนจะให้ตัวใดครับท่านผู้ชมครับ เอาละครับตัวที่สองครับชัดเจนครับ เป็นเลขสี่ครับท่านผู้ชมครับเป็นเลขสี่ ชัดเจนนะครับเนาะ ชัดเจน ครับท่านผู้ชมครับ ตัวสุดท้ายจริงๆตัวสุดท้ายจริงๆสาธุสาธุ สาธุเด้อขอให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ ซึ่ง ชาวบ้านเสือกันครับเนาะว่าพระที่วัดป่าแห่งนี้สิงสถิตอยู่ณศาลตรงนั้นครับท่านผู้ชมครับ ขอตรงๆเด้อสาธุสาธุครับ เอาแล้วครับท่านผู้ชมครับต่อไปเป็นตัวที่สามครับคือตัวสุดท้ายครับสาธุสาธุ ตรงๆเด้อสาธุสาธุ เอาละครับท่านผู้ชมครับมาลุ้นกันครับเนาะว่าจะเป็นสามสี่อะไรครับท่านผู้ชมครับ อ่ะครับท่านผู้ชมครับชัดเจนครับเป็นสามสี่หกครับท่านผู้ชมครับเป็นสามสี่หก อ่ะชัดเจนนะครับเนาะตัวบางใหญ่นะครับท่านผู้ชมครับสาธุสาธุ ครับท่านผู้ชมครับตอนนี้ วิญญาณเนาะครับเนาะ ของพระที่ว่าอยู่วัดป่าครับเพิ่นกะให้สามตัวเป็นที่เรียบร้อยครับท่านผู้ชมครับ ต่อไปนี้นะครับเนาะผมก็สิขอเป็นเลขสองตัวเลขสลากกินแบ่งรัฐบาลงวดประจำวันที่หนึ่งเดือนธันวาคมปีพุทธศักราชสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดสาธุสาธุ เอาละครับท่านผู้ชมครับเมื่อเลยครับตัวแรกนะครับเนาะ ว่าวิญญาณ ของพระวัดป่าครับ ที่จังหวัดศรีสะเกษครับสิงสถิตอยู่ณศาลแห่งนั้นครับ เพิ่นสิดลบันดาลเสกโชคเสกลาภไปเลยครับ เอาไปฝากท่านผู้ชมครับเลขสองตัวครับตัวแรกครับท่านผู้ชมครับ เป็นเลขสองครับเนาะชัดเจนครับสาธุสาธุ ครับท่านผู้ชมครับ ชัดเจนนะครับ ต่อไปเป็นตัวสุดท้ายจริงๆครับท่านผู้ชมครับตัวสุดท้ายจริงๆขออำนาจสิ่งศักดิ์สิทธิ์ ที่วัดป่าแห่งนี้โดยเฉพาะวิญญาณของพระวัดป่าที่มรณภาพไปแล้ว ก็ขอให้จง ออกมาครับหยิบโชคหยิบลาภ ใส่มือ ผู้ขาเด้อสาธุครับตัวสุดท้ายจริงๆครับท่านผู้ชมครับสำหรับเลขสลากกินแบ่งรัฐบาล สองตัวนะครับเนาะว่าจะเป็นสองอะไรครับท่านผู้ชมครับ เสียงกากระหองครับท่านผู้ชมครับกากากา แสดงว่าต้องให้โชคให้ลาภแน่นอนครับท่านผู้ชมครับอุ้ย ใบไม้ก็ เริ่ม สั่นหวั่นไหวแล้วครับท่านผู้ชมครับแสดงว่าต้องให้ตัวสุดท้ายแล้วนะครับครับท่านผู้ชมครับตัวสุดท้ายครับเป็นเลขแปดครับพระที่มรณภาพอยู่วัดป่าครับ สิงสถิตอยู่ศาลแห่งครับเพิ่นให้ตัวสุดท้ายก็คือเลขแปดครับ สองแปดครับท่านผู้ชมครับสองแปดชัดเจนครับเนาะ ชัดเจนครับสองแปดสาธุสาธุ ครับท่านผู้ชมครับชัดเจนจริงๆครับ เป็นสองแปดนะครับเนาะ สองแปดสาธุสาธุ ครับท่านผู้ชมครับสรุปนะครับเนาะสรุปเลยครับสำหรับผมมาวัดป่าครั้งนี้ครับ อ่ะมา เนื่องจากได้ทราบข่าวนะครับเนาะว่ามีวิญญาณของพระที่วัดป่าครับ เพิ่นให้โชคให้ลาภแม่นครับ มื้อนี้ ผมก็ได้อาสาครับเป็นตัวแทนครับ เพื่อที่จะนำแนวทางนำโชคนำลาภนะครับเนาะเอาไปฝาก เอาไปตอนท่านผู้ชมครับ วิญญาณของพระวัดป่าก็ให้เป็นที่เรียบร้อยครับทั้งเลขสามตัว และก็เลขสองตัวครับท่านผู้ชมครับ ส่วนเลขสามตัวครับ ที่เป็นไห้เนาะครับเนาะ เอาไว้เป็นแนวทางครับก็คือ สามสี่หกครับท่านผู้ชมครับสามสี่หก ฟังดีๆนะครับเนาะสามสี่หก ชัดเจนครับท่านผู้ชมครับ สำหรับเลขสามตัวสามสี่หกนะครับเนาะคันหากว่าท่านผู้ชมครับ อ่ามันตรงใจก็ ว่ากันไปครับถ้าไม่ตรงใจก็ผ่านได้นะครับเนาะเพราะว่า แนวทางก็คือแนวทางครับ แต่ว่าตรงนี้ที่ศักดิ์สิทธิ์ ผมก็เลย ออกมาหาแนวทางเอาไปฝากเอาไปตอนท่านผู้ชมครับ ส่วนไผสิไปตัดเหรียญนะครับเนาะสามสี่หกจะไปตัดเป็นสามสี่สี่สามหรือว่าสามหกหกสาม อ่าอันนี้ก็ขึ้นอยู่กับดุลยพินิจของท่านผู้ชมครับ ส่วนเลขสองตัวครับอัศจรรย์อย่างยิ่งครับเม็ดเดียวตรงๆครับเม็ดเดียวตรงๆ อ่า หันไผสิกลับหรือบ่กลับก็แล้วท่านผู้ชมนะครับเนาะ เม็ดเดียวตรงๆที่ให้ครับก็คือสองแปดครับท่านผู้ชมครับสองแปดอ่ะสิไปกลับเป็นแปดสองอันนี้ก็บ่มีปัญหานะครับเนาะ ขึ้นอยู่กับความพอใจแล้วกะความชอบของท่านผู้ชมนะครับ ถ้าตรงใจก็ว่ากันไปถ้าไม่ตรงใจก็เลื่อนผ่านนะครับเนาะสาธุสาธุครับ เอาละครับมื้อนี้ผมก็ขออาศัยอำนาจสิ่งศักดิ์สิทธิ์ครับที่อ่ะอยู่หม่องบริเวณวัดป่าครับ ซึ่งอ่าเป็นสถานที่ที่ว่าเป็นวิญญาณของพระที่อยู่วัดป่านะครับเนาะเพิ่นได้ เสียชีวิตและก็มาสิง อ่าสถิตอยู่ณศาลนี้ครับเพิ่นก็ให้ ทั้งสามตัวและก็สองตัวเป็นที่เรียบร้อยก็ขอให้ท่านผู้ชมครับจงโชคดีนะครับเนาะ ให้มีโชคมีชัยให้ร่ำรวยเงินทองไหลมาเทมาครับท่านผู้ชมครับ อ่า ให้สมหวังสมปรารถนาดีครับผมชินบาร์เบอร์ Studio นะครับเนาะก็ขอลาท่านผู้ชมไปก่อนครับ ครับสวัสดีครับ